นะคะก็ขอให้น้ำหมูหายไวๆค่ะ
อืม
มาต่อกันที่หนุ่มๆวง บี ที เอส กันบ้างนะคะข้ามไปที่วงการบันเทิงเกาหลี
ครับ
ได้รับการยืนยันแล้ว
อ่า
จากทาง Big Hit Music นะพี่ปุ่น
ที่มีข่าวลือมาว่ามีการถ่าย เอ็ม วี กันตอนนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการยืนยันว่าหนุ่มๆเนี่ยเตรียมที่จะมีซิงเกิลใหม่ที่เป็นภาษาอังกฤษออกมาค่ะ บี ที เอส นะคะสุดยอดบอยกรุ๊ปของวงการเพลง K-pop ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นบอยกรุ๊ปตัวท็อปของอุตสาหกรรมวงการเพลงป๊อปโลกในเวลานี้เลยนะคะกำลังจะมีซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงที่สองออกมาให้เหล่าอาร์มี่ได้ฟังกันในอีกไม่นานเกินรอนี้แล้วค่ะโดยล่าสุดนะคะในวันนี้ทาง Big Hit Music ต้นสังกัดของวง บี ที เอส ก็ได้ออกมาประกาศว่าเพลง Butter นะคะซึ่งเป็นซิงเกิลภาษาอังกฤษลำดับที่สองต่อจากเพลง Dynamite ของวง บี ที เอส จะถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
บี ที เอส นะครับทำซิงเกิลเพลงภาษาอังกฤษเพลงที่ สอง ออกมาเพื่อตามรอยความสำเร็จของเพลง Dynamite ครับซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงแรกที่เปิดตัวในเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว แล้วก็กลายเป็นเพลงฮิตไปทั่วโลกเลย ส่วนเพลง Butter นะครับทางค่าย Big Hit Music เผยว่าจะเป็นเพลงแนว Pop Dance ที่จะเผยให้เห็นเสน่ห์อันเรียบง่ายครับซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งของวง บี ที เอส ซึ่งสไตล์เพลงเพลงนี้จะออกมาเป็นแบบไหนจะตรงกับที่แฟนๆคิดเอาไว้หรือเปล่าเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ได้รู้กันแน่นอนครับ ส่วนในตอนนี้นะฮะวิดีโอโปรโมทเพลง Butter ที่มีความยาว หนึ่ง ชั่วโมง ที่เป็นภาพของเนยที่กำลังละลายอย่างช้าๆเนี่ยซึ่งมีเสียงคล้ายๆกับการทำอาหารภายในครัวเป็น background ครับมีจำนวนผู้เข้าชมใน YouTube มากกว่า สิบเอ็ด ล้านวิวภายในระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง วัน
ในส่วนของเหล่าอาร์มี่นะคะชาวเกาหลีล่าสุดในวันนี้หลังจากที่มีการประกาศวันปล่อยซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงที่สองของวง บี ที เอส ออกมาก็มีแฟนๆของวง บี ที เอส นะคะที่เป็นชาวเกาหลีนั้นได้โพสต์ข้อความในโลกออนไลน์ว่าอยากให้วง บี ที เอส ทำแต่เพลงภาษาเกาหลีเท่านั้นซึ่งก็มีเหล่าอาร์มี่นะคะที่เป็นชาวเกาหลีด้วยการออกมาสนับสนุนไม่มากนักค่ะโดยแฟนๆของวง บี ที เอส ชาวเกาหลีส่วนใหญ่นะคะอยากให้วง บี ที เอส ทำเพลงภาษาอังกฤษออกมาเรื่อยๆเพราะจะเป็นการสร้างความโด่งดังในระดับสากลให้มากขึ้นได้เพราะว่าการทำเพลงภาษาอังกฤษอาจจะทำให้วง บี ที เอส ได้รับรางวัลแกรมมี่ในอนาคตก็ได้ค่ะ และเพลงภาษาอังกฤษนะคะจะถูกทางสถานีวิทยุในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอเมริกาเปิดมากกว่าเพลงภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษโดยการเรียกร้องให้วง บี ที เอส นั้นทำแต่เพลงภาษาเกาหลีของแฟนคลับคนนี้มีจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยสูงเกือบ แปดหมื่น ครั้งค่ะและมีการคอมเมนต์กันในโพสต์นี้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ คอมเมนต์เลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูสถิติใหม่ที่มันเกิดขึ้นอีกนะคะกับเพลงเจ้าเนยนี่แหละไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่จีน่าเชื่อว่าโอ้โหกระแสตอบรับต้องดีมากแน่ๆนะคะ
อืม ใช่นะครับตอนนี้ชาวอาร์มี่เขาก็เตรียมอยู่นั่งหน้าจอคอมแล้วนะฮะเตรียมปั่นวิวดูความสำเร็จของวงนี้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับผม
อืม ใช่แล้ว